ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ เป็นวันที่ สิบ ของการเดินทาง เราจะพักวันนี้โรงแรมเป็นคืนวันที่ สิบ ถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่อีก สาม วัน มาลืนคืนวันที่หนึ่งก็บินกลับ อันนี้คือร้านอาหารที่มาทานมื้อเที่ยงในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ สภาพร้านสวยครับ ร้านนี้เขาจะมีปั้นหุ่นนะ หุ่นเหมือนของจริง เนี่ย เจมส์ดีน ร้านสวยดี มีวงดนตรีด้วยนะครับ ชาลีแชปปิน สูบบุหรี่ เป็นเซรามิก อันนี้เป็นของหวานนะครับ เป็นไอศครีม มีเสิร์ฟเป็นอะไรนะ อันนี้คืออะไร พิเศษอ่ะ เป็นอะไร ราดอ่ะ ราดไอติมใช่ไหม
ราดเบอร์รี่ได้ครับ ไม่มีใครเอาใช่ไหมหรือไม่เอาใช่ไหม